สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะสวนหลังบ้านพามาชมต้นไม้ในสวนหลังบ้านนะคะ วันนี้เราพามามัดกระเทียมป่าเนาะ เดี๋ยวเรามัดเสร็จแล้วก็จะพาชมนะคะ อันนี้เป็นที่เรากำลังมัดไว้ อันนี้เป็นพุ่มใหญ่พุ่มต้นแรกที่เราปลูกของปีแรกนะคะ เราพาเพื่อนๆมามัดเพราะว่า ปีก่อนๆที่เราเคยมัดไว้แล้วเขาร่วงก่อนเนาะไม่ทันเนาะค่ะ มันไม่ทันมันร่วงก่อนเนาะปีนี้เราก็เลยมามามามัดเขาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเก็บพันธุ์แบ่งแบ่งปันเพื่อนๆเนาะใครที่ ขอเราไว้ใครที่อยากเอาไปปลูกนะคะ เม้นมาบอกเรานะคะ ส่งข้อความมาบอกเราได้นะคะ เดี๋ยวเรามามัดด้วยกันนะคะ เราจะใช้ผ้านี้เนาะ ใช้ผ้านี้มัด อันนี้ตัดมัดไปครึ่งหนึ่งแล้วเนาะตามที่เรามัดไว้ก่อนหน้านี้ อันนี้เรามัดเกือบเสร็จแล้วนะคะ เราใช้ผ้านี้มัดนะคะ อันนี้ผ้าสั่งมาจาก อินเทอร์เน็ตเนาะแฟนสั่งให้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาสั่งมาจากแอปแอปไหนนะ ใครถามเราก็ไม่รู้นะคะ เราถามเรื่องผ้าเนี่ย เราเห็นมันขึ้นใน เฟซบุ๊ก เราก็เลยเออเอามาลองดูเนาะปีนี้น่าจะรอด เพราะทุกปีที่เราจะ อันนี้ตัดเขาให้มันเล็กๆนะคะ เพราะทุกปีที่เราจะเก็บเขาไม่เคยทันนะคะ เม็ดกระเทียมป่า ปีนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อตะข่ายมาเก็บนะคะ เพื่อ เอฟ ซี ของเราโดยเฉพาะเลย เอฟ ซี คนไหนอยากได้ไปปลูกนะคะ เราอยากให้ลองกินทุกคนเนาะ เรากินอะไรในสวนเราเราก็อยากให้เพื่อนๆได้กินนะคะ ใครอยากลองกับเราก็เม้นมานะคะ ส่ง ที่อยู่มาให้เราเนาะ ส่งไปไทยก็ไม่แพงนะ ไม่กี่เม็ด สั่งส่งแบบธรรมดาไม่กี่เม็ดก็ไม่กี่ร้อยนะคะ ไม่ถึงห้าร้อยก็มีเนาะ ใครอยากได้จริงๆนะ มันก็ไม่ได้แพงอะไรนักหนา อันนี้ต้องตัดให้มันเล็กๆหน่อย เพราะว่าประหยัดแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่พอ ตัดเล็กๆเลยเอามามัด นี่ เอฟ ซี ที่ขอไว้จะได้ปีนี้แน่นอนดูแล้ว เห็นชัดไหมคะ ไม่มีตากล้องเนาะ เราก็ตั้งกล้องไป เรื่อยเปื่อยของเราเนาะ ตาม สาเรา วันนี้ฝนตกนะคะ ตอนแรกว่าจะมัดในพรุ่งนี้ วันนี้วันอาทิตย์เรา วันนี้เป็นวันพ่อของอังกฤษด้วยเนาะ วันพ่อแห่งชาติที่อังกฤษนะคะ พอดีเลยฝนตกลมแรง ฝนตกลมแรงเขาก็เลย ร่วงนะคะ พอเรามาดูแล้วมันไม่ไหวแล้วเราต้องมามัด เราก็เลยสู้ฝนเลย ฝนตกก็ไม่ ไม่ปล่อยแล้วนะคะ กลัวไม่ได้เม็ดให้ กลัวไม่ได้เม็ดให้เพื่อนๆนะคะ ฝนโปรยๆอยู่ตอนนี้ แต่มันเป็นตะข่ายใสมันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมันก็แห้งโดนแดด โอ้ มันเป็นตะข่ายใสลื่นก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะเวลาตัด อันไหนอันใหญ่อันนี้อันใหญ่ เป็นการเก็บเมล็ดกระเทียมที่ ลองเก็บลองผิดลองถูกมาหลายปีเหมือนกันนะคะสำหรับกระเทียมเรา เทียมป่าเราลองผิดลองถูกมาหลายปีอยู่ สามปีได้มั้ง ใครที่ติดตามคลิปเราจะเห็นเราพยายามมากเลยนะคะ ที่อยากให้เพื่อนได้กินไอ้กระเทียมป่าเหมือนเราเนาะพยายามที่จะแจกเมล็ดกระเทียมป่า ปีแรกนี่เก็บไม่ทันเลย เอฟ ซี หายไปหลายคนเลยนะคะ ปีสองก็ยังเก็บไม่ทันอีก มันจะมีแต่เมล็ดที่หล่นร่วงลงดินเนาะเราพยายามเก็บแต่มันก็ไม่สวย ก็จะได้เฉพาะบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้เนาะ แต่ปีนี้เราทุ่มมากเลย เราเอาผ้านี้มาใส่โดยเฉพาะ เพื่อ เอฟ ซี เราเลยนะคะ เม็ดกระเทียมป่าหวังจะขยายไปถึงเอเชีย เพื่อนเอเชียคนไหนสนใจก็ทักทักเรามา กินแล้วไม่อันตรายนะคะ เป็นพืชสมุนไพรเหมือนกันนะคะ เป็นอาหารป่าเหมือนเรากินเห็ดผึ้งนี่แหละ เหมือนเรากินเห็ดผึ้งเหมือนเรากินดอกกระเจียวนะคะ ถ้าใครกินกระเทียมป่า ประโยชน์ของกระเทียมก็จะเหมือนกระเทียมทั่วไปเนาะ ไม่ต้องกลัวว่ากินแล้วอันตรายนะคะ ไม่มีอันตรายนะคะ มีแต่จะสูญพันธุ์นะถ้ากินเยอะ กินแล้วต้องรู้จักปลูกด้วยนะคะ กินเยอะแล้วเขาจะสูญพันธุ์ฝนก็ตกโปรยโปรย เหลืออีกอันเดียวก็พอแล้วนั้นปล่อยทิ้งไปแล้ว พอพอแค่นี้นะจ๊ะ พอดีเลย นี่ สุดท้ายแล้วเราจะให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูเนาะ นี่เรามัดเสร็จก็จะประมาณนี้นะคะ ดูอันนี้มันมีรูรูอยู่แต่ไม่เป็นไร ไม่น่าจะเป็นไรเนาะเดี๋ยว เอาเชือกมัดตรงนี้อีก กลัวเขาร่วงเวลาลมมา ก็จะประมาณนี้นะคะดูซิเรามัดได้เยอะเหมือนกันนะคะนี่ประมาณนี้สำหรับมัดเมล็ด กระเทียมป่าเพื่อจะแจก เอ เอฟ ซี เรานะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปอย่างอื่นเราจะให้แอบดูนี่ดูนก อันนี้นกมาแอบกินนะคะ แอบกินทุกอย่างใบสลัดอะไรไม่เหลือนะคะ แอบกินหนอนกินอะไรเนี่ย ตัวนี้ยังไม่บินไป แอบดูเขาหน่อย เนี่ยเห็นไหมได้กินแล้ว กินหนอนกินนู่นกินนี่กินผักเราไม่เหลือนะคะสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ในสวนเชอรี่ในสวนไม่เหลือนะคะ ก็ต้องปล่อยเขาไปเนาะเขาก็หากินเราก็หากิน เอากลับมาที่ต้นกระเทียมป่าสวยงามไหมคะ นี่เลยกระเทียมป่า บ้านเรา เอฟ ซี คนไหนยังติดใจที่จะอยากได้อยู่ก็มาเลยนะคะอันนี้เป็นเชิญชวน เลยค่าส่งไม่แพงนะคะ เราจะเลือกส่ง ที่มันถูกๆให้เพราะว่ามันเป็นเม็ดแต่มันเก็บได้นานเป็นเดือนสองสามเดือนมันก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นเดือนเป็นปี เอาไปแล้วให้ฝังดินเลยพิธีปลูกคือไปถ้าเราได้เม็ดจากเราไปก็เอาไปฝังดินไว้ ถ้าฝังดินไว้ความชุ่มชื่นมันจะดูด ถ้าร่วงจากพื้นเนี่ยปีเดียวเขาขึ้นเลยนะคะแต่ถ้าเอาไปใส่กระถางหรือไปใส่ดินเราไม่แน่ใจแต่เราไปใส่กระถางสองปีเพราะว่ามันแห้งดินมันแห้งนะคะสองปีของเราถึงขึ้นนะคะปีที่สองของเราเม็ดถึงขึ้น ที่เราเคยโพสต์ที่เราเคยทำคลิปก่อนๆนะคะใครย้อนดูคลิปเรา แต่ถ้าไปฝังดินไว้ในความชื้นมันจะขึ้นเร็วนะคะก็อยากให้เพื่อนๆเอาไปลองเนาะ ใครสนใจก็ทักมานะคะคือแค่เอาไปลงพื้นไว้กับต้นโคนต้นไม้อะไรก็ได้ตรงนั้นที่เราอยู่แล้วเรา หมายไว้ว่าเราไว้กระเทียมป่าเราไม่ต้องไปแตะเขาเลย ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรให้ให้ความชื้นของดินเดี๋ยวฝนตกมาเขาขึ้นเองถึงฤดูเขาก็จะขึ้นเองนะคะแค่นี้เองไม่ได้ปลูกยากนะคะ แต่อยากให้เพื่อนๆได้กินเนาะเราก็ พูดกระเทียมป่ากระเทียมป่ามาหลายปีแล้วนะคะก็แล้วแต่เนาะใครชอบก็ติดใจก็ว่ามา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะสำหรับคลิปนี้คลิปกระเทียมป่าขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณจากใจจริงนะคะ ขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เราเนาะ ถ้าใครสนใจชีวิตบ้านๆชีวิตในสวนที่อยู่ในอังกฤษแบบเรานะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามว่าเราจะลงคลิปอะไรในคลิปถัดไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ